ก็สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่กับ OPPO Reno สิบ ห้า จี ครับ เขาเป็นสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ล่าสุดจากแบรนด์ OPPO นะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมารีวิวมาแชร์ข้อมูลให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันนะครับ หลังจากที่ตัวผมเองมีโอกาสได้ใช้งานมีโอกาสสัมผัสเข้ามาสักพักใหญ่ๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังในคลิปนี้ OPPO Reno สิบ Series ห้า จี นะครับ เปิดตัวมาด้วยกัน สาม รุ่นนะครับผมก็จะมีตัว OPPO Reno สิบ ห้า จี ตัวนี้ที่เราได้เครื่องมาเล่นในครั้งนี้นะครับ ราคาค่าตัวอยู่อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับผม แล้วก็อีกหนึ่งรุ่นนะครับก็จะเป็นตัว OPPO Reno สิบ Pro ราคาจะขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ แล้วก็รุ่นสุดของเขาเลยก็จะเป็นตัว OPPO Reno สิบ Pro Plus นะครับราคาจะขายอยู่ที่
สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับผม
ก็แน่นอนซีรีส์ Reno ของทาง OPPO เนี่ยเป็นอีกหนึ่งซีรีส์ที่คนให้ความสนใจเยอะมากๆ และก็ขายดีมากๆของเขาอยู่แล้วนะครับ ไม่แพ้ซีรีส์ A เลยนะ ก็มาในครั้งนี้เนี่ยผมเชื่อเลยครับว่าเจ้า OPPO Reno สิบ Series ห้า จี เนี่ยก็จะเป็นอีกหนึ่งรุ่นเลยที่ขายดีมากๆแน่นอนครับ ก็โอเค ใช้งานมาเป็นยังไงบ้างชอบตรงไหนบ้างมาเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับ ผมขอเริ่มที่ตัวกล้องก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าเป็นจุดหนึ่งเลยที่ผมชอบมากๆเลยเนาะก็คือตัวกล้องของเขาเนี่ยเขามาพร้อมกับกล้องหลัง สาม เลนส์นะครับโมดูลกล้องทำออกมาได้สวยดีไซน์ดูดีมากๆครับ มีความละเอียดหลักอยู่ที่ หกสิบสี่ ล้าน ค่ารูรับแสงอยู่ที่ เอฟ หนึ่งจุดเจ็ด ครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งครับ จะเป็นตัวเลนส์ Telephoto Portrait ครับผม ความละเอียดอยู่ที่ สามสิบสอง ล้าน ค่ารูรับแสงอยู่ที่ เอฟ สองจุดศูนย์ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ของ Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ เจ็ดศูนย์เก้า อาร์ จี บี ดับเบิลยู ด้วยนะครับผมก็ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นเลนส์ที่แบบเวลาเราถ่าย portrait ปุ๊บมันก็จะมีแค่ระยะเดียวใช่ไหมครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเราสามารถที่จะซูมได้ด้วย พอเราซูมได้ปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้ตัวแบบตัวฉากหลังเนี่ยมันดูดีดูแบบโอเคมากยิ่งขึ้นครับ คือดีครับคือดีฟีเจอร์นี้ที่เขาใส่เข้ามาให้นะครับผม และก็อีกตัวหนึ่งครับก็จะเป็นตัวเลนส์มุมกว้างความละเอียด แปด ล้าน ค่ารูรับแสงอยู่ที่ เอฟ สองจุดสอง ครับ ผมดีใจมากๆเลยนะที่ OPPO เขา นำตัวเลนส์มุมกว้างกลับมาเนี่ยก็คือตัวผมเองเนี่ยเป็นคนชอบถ่ายภาพมุมกว้างอยู่แล้วนะครับ ดีใจมากๆเลยเพราะว่ารุ่นก่อนหน้านี้เนี่ยเขาตัดออกไปเนาะแต่ว่าในครั้งนี้กลับมาแล้วนะครับเลนส์มุมกว้างครับผม แล้วก็ตัวนี้นะครับแน่นอนเขาเป็นมือถือที่แบบถ่ายภาพ portrait ได้สวยอยู่แล้วนะครับกล้องหน้าเซลฟี่ก็ให้มาไม่แพ้กันครับความละเอียดอยู่ที่ สามสิบสอง ล้าน ค่ารูรับแสงอยู่ที่ เอฟ สองจุดสี่ ครับตำแหน่งก็โอเคดีเนาะ balance สายตาดี เวลาใช้งานก็ผมว่ามันโอเคดีนะครับในบรรดาตัวมือถือกล้องหน้าเจาะรูแบบนี้นะครับผม สำหรับตัวใช้งาน ยู ไอ ของเขานะครับ ใครที่เป็นแฟน OPPO อยู่แล้วก็ใช้งานไม่ยากครับผมก็เหมือนเดิมเนาะคล้ายๆกันนะครับ ก็จะมีโหมดกลางคืนให้ใช้งาน สามารถถ่ายได้ทั้งมุมกว้างปกติมุมซูมนะครับผม แล้วก็วิดีโอเนี่ยเราสามารถที่จะบันทึกสูงสุดได้ที่ สี่ เค เลยนะครับ แล้วก็มีตรงกันสั่นมาให้ด้วยนะ ถ้าเรากันสั่นเนี่ยตัว เอฟ พี เอส ของเขาเนี่ยจะ drop ลงนะครับ ไม่สามารถที่จะเปิด หกสิบ เอฟ พี เอส ได้เนาะ ถ้าปิดปุ๊บก็จะเป็น หกสิบ เอฟ พี เอส นะครับผม อันนี้เป็นภาพถ่ายปกติครับ จับเวลาอัตราส่วนจะอยู่ตรงนี้นะครับผม ถ่ายมุมกว้างครับ อ่า เลนส์ซูมก็มีให้ใช้งานตรงนี้นะครับผม แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นตัวฟิลเตอร์ให้ใช้งานนะครับผม แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นตัว retouch สามารถที่จะปรับได้เนาะว่าจะเอาขนาดไหนนะครับ แล้วก็รูปคนครับผม รูปคนเนี่ยก็จะเป็นการถ่ายแบบหน้าชัดหลังเบลอนะครับ ตรงนี้ก็จะมี ในส่วนของตัว นี่ครับ ตัวสามารถที่จะปรับได้นะครับในโหมดของ retouch แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นตัวฟิลเตอร์ ตรงนี้ก็จะเป็นการถ่ายภาพในที่แสงน้อยนะครับ ก็คือถ่ายแล้วตัว bokeh เนี่ยมันจะแบบใหญ่มันจะชัดนะครับ ภาพมันก็จะดูดีก็มีมาให้ครับผมครบเลยนะครับ การถ่ายแบบเนี่ยครับ อันนี้ก็จะเป็นซูมเนาะ เวลาเราถ่ายปุ๊บเนี่ยมันก็จะทำให้ตัวภาพเราดูดีนะครับ ก็มีมาให้ใช้งานครับ นี่คือฟีเจอร์เสริมของเขานะครับ แล้วก็โหมดอื่นๆครับผม นี่มีตามนี้เลย มีมาให้ใช้งานครบครับผม ถ่ายภาพออกมาแล้วเป็นยังไงบ้าง ตัวผมเองนะครับ ได้ลองเอาไปใช้งานมาก็ต้องบอกว่าประทับใจมากๆเลยนะครับ ผมอยากจะให้ดูการถ่ายภาพดอกไม้ครับ ตัวผมเองเนี่ยชอบถ่ายภาพดอกไม้เนาะ การดึงสีสันอะไรต่างๆ คือทำออกมาได้ดีครับ แล้วเวลาเราซูมดูครับ นี่เต็มหน้าจอเห็นรายละเอียดเนี่ยครับ ยันเกสรยันผึ้งเลยนะครับ ผึ้งเนี่ยตัวเล็กมากๆเลย ซูมดูแล้วก็ยังเห็นรายละเอียดได้ขนาดนี้เนี่ยคือคือดีมากครับ เอาไปใช้งานได้เลยเนาะ อันนี้คือปกตินะ เวลาผมจีบนิ้วซูมเข้ามาปุ๊บเนี่ยครับ เห็นได้ขนาดนี้เลยคือคือดีมากครับ คือดีมากในเรื่องการถ่ายภาพดอกไม้ของเขา การถ่ายภาพวิวก็แน่นอนครับ มีเลนส์มุมกว้างมาให้เราก็เก็บภาพได้กว้างขึ้นนะครับ อันนี้เป็นปกติ อันนี้เป็นมุมกว้างก็สามารถที่จะเก็บภาพได้กว้างมากยิ่งขึ้นนะครับ การถ่ายภาพบุคคล การถ่ายภาพทั่วไปก็โอเคดีอยู่แล้วนะครับ อันนี้เป็นการถ่ายแบบ teleport นะครับ ก็คือการซูมเนาะ มันจะทำให้แบบฉากหลังเนี่ยมันดูเบลอดูสวย แล้วก็การตัดขอบอะไรต่างๆเนี่ยมันจะสมจริงมากยิ่งขึ้นนะครับ ก้าวขั้นไปอีกแบบหนึ่งเลยในเรื่องการถ่ายภาพ กล้องหน้าเซลฟี่แน่นอนครับ การปรับโหมดบิวตรง beauty เนี่ยสาวๆชอบอยู่แล้ว ไม่ต้องแบบพูดเยอะเนาะในเรื่องการถ่ายภาพกล้องหน้าของเขานะครับ คือดีมากครับ ดอกไม้ถ่ายสวย วิวน้ำตกถ่ายโอเคครับ ก็คือการถ่ายภาพทำออกมาได้โอเคมาก นะอยากจะให้ดูการถ่ายภาพหน้าชัดหลังเบลอ อันนี้คือปกตินะ มันก็เบลอสวยดีปกติแหละ แต่พอมาเป็นซูมเข้าไปปุ๊บเนี่ย มันก็จะทำให้ภาพเราเนี่ยมันเป็นอีกระยะหนึ่งครับ มันก็จะภาพเนี่ยมันจะดูแบบ ดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับผม คือดีครับ คือดีหมดตัว Telephoto Portrait ที่เขามีมาให้เนี่ย แล้วเซ็นเซอร์เป็นของ Sony ด้วยนะครับ การถ่ายภาพปกติครับ ถ่ายภาพวิวท้องฟ้าเนี่ยครับ เก้าอี้ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวในช่วงที่เขาแบบ pre-order อยู่เนาะ ใครที่สนใจอยู่นะครับ ผมแนะนำให้ไปจองแล้วกัน เพราะว่าถ้าเราจองเนี่ย เราก็จะได้ของแถมมูลค่าแบบ หกพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเลยนะครับ ก็จะมีตัวเก้าอี้แคมปิ้งเนี่ยเป็นประมาณนี้นะ แล้วก็จะมีตัว Oppo อี วี ไอ พี Card นะครับผม ใครที่สนใจอยู่ก็ไปจองเลยถึงวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับผม ก็การใช้งานผมว่าโอเคครับ ในเรื่องของการถ่ายภาพคือดีครับ ใครที่เป็นสายถ่ายภาพ portrait ถ่ายภาพแบบวิวอะไรเงี้ยผมว่าดีมากๆเลยในเรื่องการใช้งานตัวกล้องของเขานะครับ เนี่ยครับโอเคครับ เก็บภาพอะไรต่างๆท้องฟงท้องฟ้าทำออกมาได้ดี เดี๋ยวผมขึ้นภาพตัวอย่างให้ดูนะครับ เรามาต่อกันในเรื่องตัวหน้าจอนะครับผมตัวนี้เนี่ยเข้ามาพร้อมกับขนาดหน้าจออยู่ที่ หกจุดเจ็ด นิ้วนะครับ panel หน้าจอจะเป็นจอ AMOLED ครับผมเป็นจอโค้ง สาม ดี แบบนี้นะครับเป็นจอโค้งที่ติดฟิล์มใสมาจากโรงงานแล้วผมแนะนำนะถ้าเพื่อนๆคนไหนซื้อในช่องทางออนไลน์มาอย่าเพิ่งแกะออกนะครับใช้ตัวฟิล์มตัวนี้เนี่ยไปจนแบบมันเป็นรอยเป็นอะไรก่อนแล้วค่อยไปหาฟิล์มติดนะครับเพราะว่าการติดฟิล์มแบบอย่างอื่นที่มันไม่ได้ติดมาจากโรงงานเนี่ยผมว่ามันมันหาติดยากเนาะแล้วเวลาเราดูเนี่ยคอนเทนต์สมมุติว่าเราไปติดฟิล์ม hydrogel ที่เขาโฆษณากันนู่นนี่นั่นมันจะไม่สวยใสเหมือนฟิล์มที่ติดมาจากโรงงานนะครับอันนี้ผมแนะนำจากใจจริงเลยเพราะว่าผมก็เป็นคนที่ใช้มือถือจอโค้งอยู่นะครับผม ก็เป็นจอโค้ง panel หน้าจอเป็นจอ AMOLED มาพร้อมกับตัว refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ Ultra High Refresh Rate เลยนะครับผมก็ feeling ในการ touch ก็คือดีลื่นไหล smooth ดีอยู่แล้วนะครับตัวนี้เนี่ยเวลาใช้งานในที่กลางแจ้งก็คือใช้งานได้ดีครับเพราะว่าเขามีค่าความสว่างสูงสุดอยู่ที่ เก้าร้อยห้าสิบ nit เลยนะครับผมตัวนี้เนี่ย support เอช ดี อาร์ เท็น Plus ด้วยนะครับตัวหน้าจอ refresh rate ของเขาเราสามารถที่จะปรับเลือกตัว refresh rate ได้นะครับให้เพื่อนๆมาที่ตรงนี้ครับผมอัตรา refresh rate จอภาพครับมีสาม step ให้เลือกเนาะอัตโนมัติสูงมาตรฐานถ้าคนไหนที่ต้องการประหยัดแบตก็มาตรฐานไว้นะครับถ้าคนไหนต้องการให้เขาเลือกให้ก็เลือกอัตโนมัติไว้ก็ได้หรือว่าคนไหนต้องการแบบลื่นๆก็เลือกไว้ที่สูงเลยนะครับโดยรวมแล้วจากการใช้งานผมว่าการแสดงผลอะไรต่างๆคือดีอยู่แล้วครับจอไม่ลั่นด้วยนะเวลาเราใช้งานใช้งานไปใช้งานมาเนี่ยจอไม่ลั่นด้วยขอบด้านบนด้านข้างอะไรต่างๆเนี่ยก็คือทำออกมาได้บางได้สวยมีพื้นที่ใช้งานตัวเครื่องเนี่ยเต็มที่นะครับคือดีครับคือดีตัวจอของเขาเนี่ยไม่มีอะไรติเลยแล้วไซส์หน้าจอ หกจุดเจ็ด ล่ะมันใหญ่ไหมอยู่ในมือก็ถือใช้งานได้ง่ายปกติดีอยู่แล้วนะครับไม่ได้รู้สึกว่ามันใหญ่เฮ้ยนี่มันคือไซส์ หกจุดเจ็ด นะอะไรอย่างเงี้ยการใช้งานโดยรวมภาพรวมแล้วผมว่าก็โอเคครับในเรื่องตัวไซส์หน้าจอของเขานะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับดีไซน์ตัวเครื่องของเขาคือทำออกมาได้ได้สวยเลยนะครับขอบเนี่ยเป็นขอบโค้งเนาะจอโค้งฝาหลังก็โค้งนะครับโมดูลกล้องทำออกมาได้สวยครับสีเนี่ยก็จะเป็นสีดำด้านเป็นเทคโนโลยี Oppo Go ของเขานะครับเวลาจับเวลาสัมผัสเนี่ยก็จะไม่เป็นรอยนิ้วมือตัวสีที่ผมได้มาเนี่ยจะเป็นสี Silvery Grey นะครับผมก็ดูแบบลึกลับน่าค้นหาครับตัดกับโมดูลกล้องที่ทำออกมาได้ได้ถูกใจได้สวยหลังๆมา Oppo ทำโมดูลกล้องหลังออกมาได้สวยมากครับคือทำออกมาได้แบบโอเคดูดีน่าสนใจมากๆเนี่ยจับจะไม่เป็นรอยนิ้วมือเลยอันนี้คือดีครับในเรื่องตัวดีไซน์ของเขาเนาะหน้าจอก็ขอบบางตำแหน่งตัวกล้องวางตำแหน่งได้สุดมากครับ ลำโพงก็เป็นลำโพงคู่นะพอร์ต Type C นะครับผมเซนเซอร์ ไอ อาร์ มีมาให้ใช้งานคือคือครบครับคือครบในเรื่องตัวการใช้งานของเขานะครับแล้วก็ในเรื่องตัวประสิทธิภาพการใช้งานล่ะมาพร้อมกับ ซี พี ยู ที่เป็นตัว MediaTek Dimensity เจ็ดศูนย์ห้าศูนย์ นะครับผมตัวนี้เนี่ย ซี พี ยู เป็นตัวแรงนะผม test คะแนน AnTuTu ออกมาแล้วก็เกือบจะทะลุ ห้าแสน เลยนะครับเนี่ยครับประมาณนี้เลยเซ็นเซอร์ต่างๆมีมาให้ใช้งานครบเลยเนาะการใช้งานทั่วไป สบายๆครับ เพื่อนๆไม่ต้องกังวลเลยก็คือใช้งานได้ดีหายห่วงครับ Facebook อ่าโซเชียลมีเดีย touch ลื่นๆครับเนี่ยครับคือแบบนี้เลยคือลื่นมากครับ ส่วนการเล่นเกม อาร์ โอ วี ก็เล่นได้ดีครับ ก็คือตัว feeling ในการเล่นเนี่ยทำออกมาได้ดีเนาะ feeling ในการ touch ดี จอสวยภาพสวย ความร้อนควบคุมได้ดี frame rate นิ่งๆครับ ห้าเก้าหกสิบ ช่วงออช่วงฟาร์มคือคือดีครับ การเล่นเกม อาร์ โอ วี ทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะครับผม ส่วนตัวเกม พับ จี Mobile ล่ะโอ้เดี๋ยวผมเข้าให้ดูแล้วกันนะครับ สักหนึ่งเกมแล้วกัน มาดูกันว่า feeling ในการเข้าเกมของเขาเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็จะมีตัว Hyper Boost ครับผม เปิด Engine เกมแล้วก็จะเร่งในเรื่องตัวหน่วยความจำแล้วก็เร่งในเรื่องพวกเครือข่ายอะไรต่างๆของเรานะครับเคลียร์ ซี พี ยู ให้มันเหมาะต่อการเล่นเกมเนาะตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องไม้เครื่องมือช่วยนะครับ เราสามารถที่จะเลือกโหมดตรงนี้ได้เลยนะครับ ดูสถานงสถานะตรงนี้ได้ครับผมก็เนี่ยครับถ่ายภาพหน้าจอบันทึกหน้าจออะไรต่างๆ ฟีเจอร์ต่างๆ ก็มีมาให้ใช้งานอยู่ตรงนี้เลยนะครับผมอ๋อผมไม่ได้เล่นสักพักหนึ่งแล้วเขาก็อัปเดตอยู่อ่ะเดี๋ยวรอเขาอัปเดตก่อนแล้วกันครับโอเคครับเราเข้าเกมมาได้แล้วเดี๋ยวมาดูตั้งค่ากราฟิกกันนะครับตั้งค่ากราฟิกของเขานะครับผมว่าปรับได้สูงพอสมควรเลยเนาะปรับที่ เอช ดี อาร์ เอช ดี ได้นะ แล้วก็ถ้าเรา drop กราฟิกลงมาที่ เอช ดี frame rate จะอยู่ที่ Ultra นะครับสมดุล frame rate อยู่ที่ Ultra ถ้าปรับกราฟิกลงมาดีเลยเนี่ย frame rate ของเราจะเด้งไปสูงสุดหรือว่า Extreme ให้นะครับคือใครที่ชอบเล่น พับ จี Mobile เขาจะชอบปรับแบบนี้กันใช่ไหมครับก็ feeling ในการเล่นนะจากที่ผมได้สัมผัสจากการปรับกราฟิกแบบนี้นะเล่นได้ลื่นดีครับภาพสวยกราฟิกสวย feeling ในการ touch ดีลำโพงก็หึมเพราะว่าเขามาพร้อมกับตัวโหมดลำโพงที่แบบเราสามารถเนี่ยเพิ่ม volume ได้สูงสุดอยู่ที่ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบนี้ครับคือดังกระแทกมากครับก็คือคือคือดีมากครับ feeling ในการเล่นตัวเกม พับ จี Mobile ทำออกมาได้ดีมากแล้วก็ใจลง gyro ก็ทำออกมาได้ดีเนาะสำหรับการเล่นเกม พับ จี Mobile เนี่ยผมถือว่าโอเคครับให้ผ่านและที่สำคัญนะการเล่นเกมต่อเนื่องของเขาเนี่ยความร้อนควบคุมได้ดีมากครับความร้อนจัดการได้ดีมากครับอันนี้คือชมคือยกนิ้วให้เลยสำหรับเจ้า OPPO Reno สิบ ห้า จี เครื่องนี้ครับผมแล้วก็มาพร้อมกับ Ram แปด กิกะไบต์ นะครับแล้วก็หน่วยความจำ ROM เนี่ยให้มา สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ ครับตัว Ram แปด กิก สามารถที่จะบวกเพิ่มได้อีก แปด กิก นะครับถ้าตัว ROM ไม่พอเราสามารถที่จะเพิ่ม micro SD card ได้สูงสุดอยู่ที่ สอง เทราไบต์ เลยนะครับผมในส่วนตัวแบตเตอรี่ของเขานะครับความจุให้มา ห้าพัน มิลลิแอมป์ครับถ้าเทียบกับรุ่นก่อนหน้านี้เนี่ยความจุจะได้เพิ่มขึ้นมาเนาะก็มาพร้อมกับชาร์จไว หกสิบเจ็ด วัตต์ SuperVOOC ครับการชาร์จของเขานะครับศูนย์จนเต็มหนึ่งร้อยเนี่ยเกือบจะชั่วโมงนะครับผมจากการที่ผมได้ทดลองชาร์จแล้วก็ใช้งานจริงนะครับก็ไม่ได้ว่ากันมันก็ไม่ได้ช้ามากแต่ว่าช่วงที่แบบเปอร์เซ็นต์ที่ศูนย์ไปจนถึงเปอร์เซ็นต์ที่แบบ ห้าสิบหกสิบ เนี่ยก็คือโอ้โหมันเข้าเร็วอยู่แล้วครับปรื๊ดเลยครับผมก็ตัวระบบชาร์จเนี่ยคือดีมากแต่ว่าสิ่งหนึ่งเลยที่ผมเซอร์ไพรส์มากๆเลยก็คือการใช้งานต่อเนื่องของเขานะครับผมได้ลอง test เกมหนึ่งชั่วโมงไปเนี่ยใช้แบตเตอรี่ไปเพียงแค่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์เองนะครับคือดีมากแบตเตอรี่อึดมากความร้อนคุมได้ดีมากอันนี้ยกนิ้วให้มากๆเลยนะครับผมในเรื่องการจัดการความร้อนแล้วก็การใช้พลังงานของเขานะครับแบตเตอรี่อึดมากครับแล้วผมเล่นนะครับกว่าตัวเครื่องกว่าตัวแบตเตอรี่มันจะหมดเนี่ยก็คือใช้เวลาค่อนข้างที่จะนานมากๆเลยนะครับก็คือแบบตัวแบตเตอรี่เนี่ยอึดจริงๆครับอันนี้ผม ผมยกนิ้วให้ถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่ Oppo เขาทำออกมาได้ได้ดีมากๆครับผม ส่วนในเรื่องตัวอื่นๆนะครับ ก็ลำโพงเป็นลำโพงคู่อย่างที่ผมพูดไปครับ มี Ultra Volume Mode เนาะสามารถที่จะเพิ่มเสียงได้ที่ สองร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผม การเชื่อมต่อก็ Wi-Fi หก Wi-Fi ห้า รองรับนะครับผม เสา สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ ห้า กิกะเฮิรตซ์ก็รองรับมี NFC มี IR Remote Control นะครับ สแกนลายนิ้วมือบนหน้าจอที่ใช้งานได้ฟืบอ่ะง่าย แล้วก็เนี่ยครับง่ายแล้วก็รวดเร็วมากๆเลย เอาเป็นว่าเจ้า OPPO Reno สิบ ห้า จี เครื่องนี้นะครับ เป็นหนึ่งในสมาร์ทโฟนที่ขายใน rate ราคาหมื่นต้นๆ ที่ผมว่าการใช้งานต่างๆเนี่ยให้มาครบเลยนะ ใครที่เป็นสายถ่ายภาพนะครับ แน่นอนเจ้า OPPO Reno สิบ ห้า จี เครื่องนี้ให้คุณได้แบบแน่นอนครับผม มีเลนส์ใช้งานให้ครบ ฟีเจอร์ต่างๆ ให้มาใช้งานได้ดีครับ ส่วนใครที่ต้องการเล่นเกมความแรงก็โอ้โห ตัวนี้ก็เล่นได้ดีอยู่แล้วนะครับ อาร์ โอ วี พับ จี เล่นได้โอเคมากๆเลยนะครับผม ส่วนคนที่ต้องการใช้งานแบตเตอรี่ที่แบบใช้งานได้ยาวนานเลยแบบอึดๆเลยใช้งานทั่วไปฉันไม่อยากชาร์จแบตบ่อย ตัวนี้ก็ตอบโจทย์แน่นอนครับ แล้วชาร์จเร็วด้วย หกสิบเจ็ด วัตต์ ทิ้งไว้แป๊บเดียวแบตเตอรี่ก็กลับมาเต็มเลยนะครับ ถือได้ว่าเป็นหนึ่งในสมาร์ทโฟนที่ขายใน rate ราคาหมื่นต้นๆที่ดีครบคุ้มมากๆครับ ผมแนะนำให้จองเลยอันนี้ confirm ครับ โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ลาไปแล้วครับผม สวัสดีครับ